หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ บาทจากร้าน CFF thailand นะครับ This episode is brought to you by CFF Thailand WE Knife and Co Limited นะครับ ตัวนี้เป็นมีดจากร้าน CFF thailand ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายยี่ห้อนี้นะครับ ดับเบิลยู อี หรือว่า We Knife ขาย ซี วี วี ด้วย ขายเชือกพาราคอร์ด น่าจะเป็นร้านที่ขายพาราคอร์ด มีให้เลือกเยอะที่สุดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ พาราคอร์ดแท้ เชือกล่มแท้นะครับ เอ อาร์ เอ็ม หรือว่า Atwood Rope Manufacturer นะครับ ผู้ผลิตเชือกแห่งอเมริกา บริษัท Atwood นะครับ รหัสมีดตัวนี้ชื่อรุ่นไม่มีนะครับ มีรหัสเลยคือ หกศูนย์เก้า เจ Black Handle Stonewash Satin Blade นะครับ หน้าตาเป็นยังไงมาดูกัน อีกครั้งนะ ราคาอ่านใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าฟังไม่ทัน ผมจะให้เป็นราคาตัวเลข ให้ลิงก์ไว้ ให้สเปคมีดไว้ด้วย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ บาท มาพร้อมกระเป๋าสีดำ ดับเบิลยู อี Make Better นะครับ ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม นี่อะไร น่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับขันมีดมั้งนะครับ ให้มาด้วยเนาะ เป็นเหมือนพวงกุญแจห้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ให้มา สารกันชื้น สติกเกอร์ ใบรับประกันนะครับ ผ้าเช็ดมีดอย่างดีเลย แล้วก็ตัวมีดนะครับ มีดสามารถจะใส่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ถุงด้านในถึงจะดูแบบไม่อะไรมาก แต่ว่าก็ให้มานะครับ กันมีดขูดขีด หน้าตาดูเหลี่ยมๆนะ ดูเป็นมีด Tactical แน่ๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาชั่งกันเราลองวัดคร่าวๆกันดูก่อน สเปคจริงๆไปอ่านใต้คลิปได้นะ ผม ผมรู้สึกว่าผมชอบมันเว้ย บอกไม่ถูกนะเล่มนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กรัมนะครับ มีดทั้งเล่มเลยนะ หนักประมาณหนึ่ง มีน้ำหนักใช้ได้เลย หัวท้ายนะครับ ลองวัดดู หัวท้ายนะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดสาม เซนติเมตร ถ้านิ้วก็คือประมาณ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม นิ้ว แล้วมีดเมื่อกางออก ว้าว หน้าตา โอ้ คูลมากครับเล่มนี้ เดี๋ยวลองวัดหัวท้ายดูนะครับ เมื่อกางแล้ว ยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วกว่าเลยนะครับ เก้าจุดสาม นิ้ว หรือประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า เซนเลยนะครับ ยาวนะ เล่มใหญ่มากเล่มนี้นะครับ ส่วนมีดวัดที่กาดนะครับ ตรงนี้ชนกาดเลย ยาวอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นิ้วนะครับ หรือประมาณ สิบจุดห้า เซน กับน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากรัม ถือว่าก็หนักประมาณหนึ่ง แต่มีดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมว่าก็สมเหตุสมผลแล้วแหละนะครับ ตัวนี้ไม่มีชื่อรุ่นนะครับ มีแค่รหัส รหัสคือ C นะครับ อ่า ไม่ใช่ C อ่ะ พูดผิดจะพูดว่า ซี พี วี ละ รหัสคือ หกศูนย์เก้า เจ นะครับ Black สีดำ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ เรามาดูกันที่ดีไซน์เลย ทรงของมีดเนี่ยเป็น Tactical แน่นอนนะครับ มีดสำหรับใช้ทางยุทธวิธีต่อสู้เป็นอาวุธพกพา EDC นะครับ โดยใบเนี่ยเขาจะมีลักษณะคือตรงแต่กดลงนะครับ ตั้งแต่ตรงด้านบนเลย กดกดลงแล้วปลายกดลง ดูท่าทางเหมือนเป็น reverse ทันตกยังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็จะมีปลายที่ค่อนข้างที่จะเรียวแล้วก็แหลมนะ ส่วน grinding แล้วก็ลักษณะของโปรไฟล์นะครับ จะเป็นลักษณะคือ flat นะครับ คมบางแบนเรียบ ผิวของคมเนี่ยจะทำ sandblast มาพ่นทราย แล้วก็ด้านข้างทำซาตินมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะคือผิวเงาตัดกับผิวด้านไม่สะท้อนแสงนะครับ เป็นเทาๆอย่างเงี้ย ซึ่งก็ทำให้มีดเนี่ยดูดีนะครับ ในในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบอะ cool มากนะครับ สันมีดด้านบนเนี่ยมี jimping ตลอดเลยตั้งแต่ตัวด้ามที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ยาวมาจนถึงบริเวณสันด้านบนก็ยาวมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ เกือบประมาณ หนึ่งในสามของความยาวของใบเลยนะครับ ส่วนการเปิดเนี่ยใช้ cross stud ด้านบนตรงนี้นะครับ เป็น thumb หรือเป็น cross thumb คือใช้นิ้วโป้ง cross คือ สองฝั่งนะถ้า thumb มันอยู่ฝั่งเดียวเนาะ เป็นทั้ง thumb ทั้ง cross นะครับ เปิดได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวาอยู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของ stud ก็เป็นโลหะสีเทาดำด้านนะครับ มีเป็นดาวแฉกอย่างเงี้ย ซึ่งเขาให้สกรูขันมาแล้วสำหรับคนที่เบื่อจะไม่อยากจะใช้ ด้านหนึ่งนะครับ เปิดแค่ด้านเดียว หรือไม่ก็ถอดออกเลยทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ย หรือขันให้มันแน่น ส่วนของลักษณะใบเนี่ย เท่าที่ดูน่าจะเป็นทรง wharncliffe ไม่ก็เป็น sheepsfoot lambsfoot นะครับ โดยจะต่างกันตรงที่ wharncliffe เนี่ยจะมีดีไซน์แบบดูอนาคตดูสมัยใหม่กว่า ถ้า sheepsfoot เนี่ยมันจะเป็นมุมมันจะตั้งๆตรงปลายนะ ถ้า lambsfoot จะเอียงกว่านะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนั้นแหละ wharncliffe sheepsfoot lambsfoot นะครับ แนวๆนั้นนะครับ ส่วนโลหะผลิตใบตัวนี้ก็น่าจะใช้ บริษัท จาก Crucible เหมือนกันนะครับ เอส สามสิบห้า วี เอ็น CPM S สามสิบห้า วี เอ็น ก็เป็น stainless steel เกรดสูงนะครับ ทนการเสียดสีดี ทนความ ทนความกัดกร่อนการเกิดสนิมเนี่ยได้ดีด้วย มีความเหนียวยืดหยุ่นนะครับ ไม่เปราะเกินไป แล้วก็รักษาคมได้ดีนะครับ ลับก็ไม่ได้ยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายมาก สันก็ดีด้วยนะครับ ส่วนของด้านหน้าตรงนี้จะมีfinger choil เล็กๆนะครับ น่าจะออกแบบมาให้ใช้วางพักนิ้วในงานเหลางานอะไรเงี้ย แล้วก็เล่มนี้เป็นมีด combat แน่นอน เพราะว่าต่อสู้นะ Tactical combat self defense อย่างเงี้ย เพราะใบสี่นิ้วเลยอะยาวมาก ส่วนด้ามเนี่ยก็เป็นวัสดุโลหะนะครับ อาจจะเป็นไทเทเนียมอลลอยทำสีดำหรือว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเดานะ น่าจะเป็น ไม่รู้เป็นไทเทเนียมหรือเป็นอลูมิเนียมนะ แต่เบาอ่ะ เออ ถ้าเป็นอลูมิเนียมอาจจะอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้มั้ง เอาเป็นว่าไปดูสเปคข้างใต้แล้วกัน แต่ผมว่าถ้าไม่ใช่ไทเทเนียมก็เป็นอลูมิเนียมสองอย่างนี้แหละ นะครับดำๆมา Pivot Screw ก็มีแบบนี้มานะครับ เป็นดาว ด้านนี้เป็น WE knife ด้ามก็ค่อนข้างแบนนะครับ แบนเลยตรงด้านข้าง แล้วก็จะมีการลดมุมตรงนี้ให้เฉียงลงนิดนึงเซาะร่องกันลื่นนะครับตรงนี้ สันหลังมีดเปิดช่องว่างนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็เป็น spacer stand off นะครับ แบ่งแยกเฟรมมีดสองฝั่ง ท้ายไม่มีรู lanyard นะ แต่จะเจาะบริเวณด้านข้างตรงนี้แทนนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงปลายตรงนี้ ลายกันลื่นก็ช่วยประคองมีดด้วย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีลายกันลื่นเล็กๆ พร้อมกับตัว lock bar ที่เป็น frame lock นะครับ เป็น R I L คืออยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ คลิปเป็นแบบตำแหน่งเดียวย้ายฝั่งไม่ได้นะครับ เป็นแบบ tip up ด้านขวานะครับ ปลายชี้ขึ้นด้านขวาเท่านั้น เป็นคลิปทรงปากกานะครับ detent ก็น่าจะดีประมาณหนึ่งเลย ร้อยเชือกร้อยสายล่ามได้นะครับ ระบบล็อกก็เป็น R I L หรือ reeve integral lock นะครับ ล็อกภายใน มีตัว insert อยู่ด้วยมั้งรู้สึกนะครับ เดี๋ยวลองดันดูมันอ้าได้อีกไหม มันหยุดแค่นี้แล้วนะครับ มันอ้าไม่ได้แล้ว จุดหมุนน่าจะเป็น ball bearing นะครับ เป็น bearing แน่ๆ เพราะว่าก็ลื่นประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยหมุนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อก take up ก็ดีนะครับ แล้วก็ blade play ซ้ายขวาบนล่างไม่มีเลยนะครับ ดันปลดล็อกก็ไม่ไม่มีการแบบ lock stick อะไรไม่มีเลยนะครับ ดีมาก insert นี้ก็จะเป็นตัว limit ด้วย แล้วก็เป็นตัว contact ด้วย เดาว่าถ้าเป็นไทเทเนียมต้อง insert ไม่นั้นมันจะติดนะครับ เปิดมือเดียวแล้วพับกลับ detent ก็ดีด้วยนะครับสำหรับการเปิดก็ดันนะครับ จับถนัดมากนะครับ ออกแรงกดถ่ายแรงแล้วก็เจาะแบบเนี้ยถือว่าทำได้ดี ส่วนการ reverse ก็ดีประมาณหนึ่งเพราะว่าด้ามมันแบนนะ มันสามารถจะ control นะครับ แล้วก็มีพื้นที่พักตรงนี้ด้วย ถ้ามีลายกันลื่นตรงนี้เล็กๆก็คงจะดีกันลื่นได้อีกนะ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับมีดก็หน้าตาดูดุดันใช้ได้เลยนะครับ ดูแบบเออเอาเรื่องมากเหมือนกันนะ หน้าตาเล่มนี้ผมชอบแฮะ ถ้ามีงบนี่คือซื้อไปแล้วนะครับ แน่ๆเลยนะครับ ไม่มีชื่อรุ่นนะครับ มีแค่ชื่อรหัสคือหกศูนย์เก้า เจ นะครับ Black สีดำ มีสีอื่นไหมไม่รู้นะ แต่ว่าสีดำก็ได้นะ เท่ดีนะครับ WE Knife หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ บาท สเปค ราคา ลิงก์ อ่านใต้คลิปได้เลย ขอบคุณ CFF thailand ที่ส่งมีดเท่ๆเล่มนี้มาให้รีวิวนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม HEBI RAIDEN out.